ฟิลเตอร์ที่ใช้ในการถ่ายภาพนั้นมีมากมายหลากหลายชนิด ในคลิปนี้เราจะพูดถึงฟิลเตอร์ขั้นพื้นฐานที่ใช้ในการถ่ายภาพสีโดยเฉพาะกันก่อน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกัน สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ เราฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปอัปเดตจาก Joe Young ห้าสิบหก Photo ที่จะรวบรวมสาระความรู้และเทคนิคการถ่ายภาพต่างๆมาให้คุณได้พัฒนาทักษะการถ่ายภาพไปกับเรา ทีนี้เราก็มารับฟังและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันต่อได้เลย ฟิลเตอร์สำหรับกล้องถ่ายภาพคือตัวช่วยในการอำนวยความสะดวกและเป็นตัวแก้ไขสภาพแสงที่เกินไปกว่ากล้องจะควบคุมได้ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้หลากหลายแบบมากยิ่งขึ้น และยังทำให้เวลาในการปรับแต่งภาพในคอมพิวเตอร์นั้นง่ายและเร็วขึ้นอีกด้วย ฟิลเตอร์เป็นแผ่นกระจกที่มีไว้สำหรับติดหน้ากล้อง และมีการเริ่มใช้มาตั้งแต่ในยุคสมัยกล้องฟิล์ม เป็นอุปกรณ์เสริมที่อยู่เคียงคู่กับช่างภาพมาทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันซึ่งฟิลเตอร์มีหน้าที่ตัดแสงหรือป้องกันหน้าเลนส์ ต่อมาก็มีการพัฒนาฟิลเตอร์ให้มีคุณสมบัติในการช่วยสร้างเอฟเฟกต์ต่างๆให้แก่ภาพถ่ายอย่างหลากหลายมากขึ้นอีกด้วย และในยุคต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นยุคของดิจิทัล ซึ่งเป็นยุคของเทคโนโลยีที่ก้าวไปไกลจากเดิมมาก เป็นยุคที่นักถ่ายภาพบางคนมีความเข้าใจว่าฟิลเตอร์นั้นเป็นของล้าหลังมีไว้ใช้กับกล้องฟิล์มสมัยโบราณเท่านั้นไม่มีความจำเป็นที่จะนำมาใช้กับกล้องดิจิตอล เพราะสามารถนำเข้ากระบวนการตกแต่งภาพ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างที่ฟิลเตอร์สามารถทำได้ แต่นั่นเป็นความคิดและความเข้าใจของช่างภาพบางคนเท่านั้น สำหรับช่างภาพมืออาชีพทุกคนที่ผ่านยุคฟิล์มมาหรือแม้แต่มือสมัครเล่นที่พัฒนาทักษะการถ่ายภาพขึ้นมาอีกขั้น จะมีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าฟิลเตอร์นั้นยังเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการถ่ายภาพ ยิ่งถ้าเป็นสถานการณ์ที่มีเวลาและสถานที่เป็นข้อจำกัดด้วยแล้ว ฟิลเตอร์นั้นจะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สามารถช่วยชีวิตช่างภาพเอาไว้ได้เลยโดยทั่วไปในการจะรีดคุณภาพสูงสุดให้กับภาพถ่าย นอกจากจะต้องปฏิบัติตามหลักการถ่ายภาพอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้ไฟล์คุณภาพสูงก่อนไปผ่านกระบวนการ process ที่ช่างภาพสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับรูปภาพได้ แต่ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะทำได้อย่างง่ายดาย หากไฟล์ต้นทางมาไม่สมบูรณ์ อย่างเช่นการดึงรายละเอียดของส่วนสว่างให้กลับมา ถ้าภาพถ่ายออกมาติดโอเวอร์ในส่วนนั้นมากจนเกินไปก็ไม่มีทางที่จะดึงรายละเอียดกลับมาได้ เพราะรายละเอียดส่วนนั้นไม่มีในไฟล์ภาพมาตั้งแต่ต้น อย่างการลากชัตเตอร์นานเพื่อให้สายน้ำนุ่มพริ้วในขณะที่แสงแดดจัด หากไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ช่วยลดแสงตั้งแต่แรกแล้ว ตอนทำภาพก็คงต้องเหงื่อตกแน่นอน จากตัวอย่างที่กล่าวมาการใช้ฟิลเตอร์เข้ามาช่วยแก้ไขในสถานการณ์ที่มีแสงมากเกินควบคุมจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะจุดประสงค์ที่นำฟิลเตอร์มาใช้ เพื่อเปลี่ยนสภาวะของแสงก่อนที่จะถูกส่งผ่านเข้าไปในตัวเลนส์ในสภาวะที่สภาพแสงไม่อำนวยหรือเพื่อเติมเต็มรายละเอียดของภาพ หรือแม้แต่ในการสร้างสรรค์ภาพถ่ายให้ออกมาได้อย่างที่คิดไว้ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์สีต่างๆที่ช่วยย้อมสีของภาพ ฟิลเตอร์บางชนิดก็ช่วยขับสีให้อิ่มขึ้น ฟิลเตอร์ตัดแสงสะท้อนหรือแม้แต่ฟิลเตอร์บางประเภทที่ไม่ได้มีผลต่อสภาพแสง แต่มีหน้าที่ในการช่วยปกป้องหน้าเลนส์ ในปัจจุบันตัวฟิลเตอร์แต่ละชนิด แต่ละยี่ห้อนั้นผลิตมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นแก้ว พลาสติก เรซิน โพลีเอสเตอร์ หรือโพลีคาร์บอเนต ฟิลเตอร์ที่ผลิตจากแก้วนั้นถือเป็นฟิลเตอร์ที่มีคุณภาพสูงที่สุด แต่ราคาก็แพงตามไปด้วยและยังแตกได้ง่ายอีกด้วย ส่วนฟิลเตอร์ที่ผลิตจากพลาสติก เรซิน โพลีเอสเตอร์ หรือโพลีคาร์บอเนตนั้นมีราคาถูกกว่า ไม่แตกง่ายแต่ก็เป็นรอยขูดขีดได้ง่ายกว่าแบบเป็นแก้ว การที่เราจะเลือกใช้ฟิลเตอร์แบบไหนนั้น ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวขึ้นอยู่กับผู้ใช้มากกว่าว่าต้องการจะได้ภาพแบบไหนแล้วค่อยเลือกอุปกรณ์ให้ถูกกับการถ่ายภาพนั้น และแน่นอนว่าเราต้องพิจารณาในการเลือกด้วยความระมัดระวัง เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ลักษณะหน้าตาของฟิลเตอร์แบ่งออกเป็นสามลักษณะ ฟิลเตอร์ทรงกลม ใช้สวมเข้ากับหน้าเลนส์ ฟิลเตอร์ที่ใช้กันส่วนใหญ่จะเป็นประเภทนี้ มีลักษณะทรงกลมมีเกลียวเพื่อสวมเข้ากับหน้าเลนส์ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี filter Clear filter ซี พี แอล filter เอ็น ดี filter หรือ Color filter ฟิลเตอร์บางชนิดผลิตออกมาให้บางเป็นพิเศษเพื่อช่วยลดขอบมืดเมื่อใช้กับเลนส์มุมกว้าง แต่ฟิลเตอร์แบบบางพิเศษนี้ไม่สามารถปิดฝาหน้าเลนส์ได้ เพราะบางจนไม่มีขอบให้ฝาปิดยึดเกาะนั่นเอง และเนื่องจากฟิลเตอร์บางชนิดมีราคาค่อนข้างแพง จะให้ซื้อหลายๆตัวตามขนาดเลนส์ที่เรามีคงเป็นเรื่องสิ้นเปลือง เราจะซื้อขนาดใหญ่ที่สุดเพียงอันเดียว แล้วใช้ step ring เพื่อให้สามารถใช้ฟิลเตอร์ตัวเดียวกับเลนส์ตัวอื่นที่มีขนาดหน้าเลนส์แตกต่างกันได้ filter แบบแผ่น เป็น filter ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ filter ประเภทนี้มีลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม อาจเป็นได้ทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้ร่วมกับ holder และสามารถใส่ filter ซ้อนกันหลายแผ่นโดยไม่ต้องถือจับ ในการซื้อ filter ลักษณะนี้เราต้องพิจารณาในเรื่องคุณภาพของ filter และการป้องกันแสงสะท้อนควบคู่กันไปด้วย filter แบบ Drop-in เป็น filter ชนิดพิเศษที่ใส่ลงไปในกระบอกเลนส์โดยตรง ใช้กับเลนส์จำพวก super telephoto ที่มีหน้าเลนส์ขนาดใหญ่ และแบบที่ใส่ลงไปในตัวกล้องที่หน้าเซ็นเซอร์ เราสามารถแบ่งชนิดหลักๆของ filter ได้ดังต่อไปนี้ Protection Filter อย่าง ยู วี Filter หรือ Clear Filter มักจะสวมไว้ที่หน้าเลนส์ตลอดเวลา ประโยชน์หลักๆ เพื่อปกป้องหน้าเลนส์จากรอยขีดข่วน สิ่งสำคัญสำหรับ filter ประเภทนี้คือจะต้องเลือกซื้อ filter คุณภาพสูง แบบที่เป็น Multi Resistant Coating ใช้ตัวย่อว่า เอ็ม อาร์ ซี ไม่เช่นนั้นนอกจากคุณภาพของภาพที่ได้จะ drop ลงแล้ว จะมีการสะท้อนของแสงระหว่างหน้าเลนส์กับตัว filter ทำให้เกิด ghost หรือ flare ขึ้นได้ง่ายตามไปด้วย ในอดีตนั้น ยู วี filter มีประโยชน์บนกล้องฟิล์มเพราะสามารถกัน ยู วี ไม่ให้ผ่านเข้าหน้าเลนส์ได้เพื่อให้สีของภาพไม่ผิดเพี้ยนจากรังสี ยู วี แต่กล้องดิจิตอลสมัยใหม่มี ยู วี ไอ อาร์ filter กั้นอยู่หน้าเซ็นเซอร์อยู่แล้ว ดังนั้น ยู วี filter จึงไม่ได้มีความจำเป็นอีกต่อไป และใช้เพียง Protection Filter แบบ Clear Filter กันเท่านั้น Polarizing Filter มีสองแบบคือแบบ Linear และ Circular Polarizing Filter แบบ Linear เรียกแบบย่อว่า พี แอล นั้นมีทิศทางการวิ่งของคลื่นในแนวเดียวจึงไม่นิยมนำมาใช้กับกล้องถ่ายภาพแบบออโต้โฟกัสเพราะจะทำให้ระบบออโต้โฟกัสของกล้องที่เราใช้งานอยู่มันจะทำงานเพี้ยนและหาโฟกัสไม่ได้ เนื่องจากแสงที่ผ่านการ polarize มาแล้วไปไม่ถึงตัวเซ็นเซอร์โฟกัส ในปัจจุบัน filter Polarizing ได้กลายร่างเป็น filter แบบ ซี พี แอล ไปหมดแล้ว เพื่อแก้ปัญหาให้ใช้กับกล้องออโต้โฟกัสได้ Circular Polarizing Filter เรียกย่อๆว่า ซี พี แอล เป็นการเอา filter Polarizing มาซ้อนกับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Quarter Wave Plate เพื่อแก้ไขการวิ่งของคลื่นแสงจากแนวเดียวให้กลายเป็นคลื่นแสงควงสว่าน จึงเป็นที่มาของชื่อ Circular Polarize นั่นเอง ทำให้แสง ซี พี แอล นี้จะไม่มีปัญหากับระบบออโต้โฟกัสอีกต่อไป เนื่องจากการที่คลื่นแสงมันควงสว่าน จึงไม่เป็น linear polarize ทำให้มันสามารถผ่านไปถึงตัวโฟกัสได้ filter ประเภทนี้ช่วยในการลดแสงสะท้อนช่วยเพิ่มความอิ่มของสีและเพิ่ม contrast ให้กับรูปภาพ ใช้ได้กับการถ่ายภาพทุกประเภท โดยส่วนใหญ่เมื่อใช้ฟิลเตอร์ประเภทนี้จะเสียแสงเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง stop filter ประเภทนี้นิยมใช้บ่อยในการถ่ายท้องฟ้าเพื่อขับสีฟ้าบนท้องฟ้าให้เข้มขึ้น หรือใช้ตัดแสงสะท้อนให้มองเห็นใต้พื้นน้ำ และใช้ถ่ายภาพผ่านกระจก Neutral Density Filter เรียกย่อๆว่า เอ็น ดี Filter มีหน้าที่หลักๆในการลดปริมาณของแสงที่ผ่านเข้าสู่หน้าเลนส์ช่วยให้สามารถใช้ speed shutter ต่ำๆในสภาพแสงสว่างจ้าได้ เช่น การถ่ายภาพน้ำตกที่ต้องการให้น้ำตกมีความนุ่มนวล หรืออยากจะถ่ายภาพเมฆให้มี movement หรือบางกรณีก็นำมาใช้ร่วมกับการถ่ายภาพกับแสงแฟลชเพื่อช่วยลดอาการ Over Exposure ของตัวแบบเมื่อต้องการเปิดรูรับแสงกว้างมากๆ เพื่อละลายฉากหลัง เอ็น ดี Filter ในท้องตลาดนั้นมีสองลักษณะ คือเป็นทรงกลมมีเกลียวสวมเข้ากับหน้าเลนส์จะมีให้เลือกใช้ทั้งแบบ Fix เอ็น ดี คือในหนึ่งตัวมีค่าเดียวกับแบบ Variable เอ็น ดี คือสามารถปรับได้หลายค่าในตัวเดียว ส่วนอีกลักษณะนั้นจะเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยม ที่เป็นแค่แบบ fix เท่านั้น และต้องใช้คู่กับ filter holder Graduated Neutral Density Filter เรียกย่อๆว่า จี เอ็น ดี เป็น เอ็น ดี Filter แบบหนึ่ง แต่จะมีส่วนที่เป็นสีเทาอยู่แค่ครึ่งแผ่นใช้เพื่อช่วยในการ balance แสงในสถานการณ์ที่สภาพแสงมีความเปรียบต่างสูง อย่างการถ่ายภาพทิวทัศน์ที่ท้องฟ้ามีความสว่างมากกว่าพื้นดินมากๆ ทำให้เราเสียรายละเอียดของท้องฟ้าไป เพราะความสว่างนั้นเกินกว่าที่ dynamic range ของกล้องจะสามารถเก็บรายละเอียดมาได้หมด นิยมใช้แบบเป็นแผ่นเพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งาน ช่วยให้สามารถเลื่อน filter ขึ้นหรือลงได้ และใช้คู่กับ filter holder ในปัจจุบันฟิลเตอร์ประเภทนี้ก็มีให้ใช้สำหรับกล้องโทรศัพท์มือถืออีกด้วย จี เอ็น ดี Filter ยังมีให้เลือกประเภทย่อยๆได้ดังนี้ แบบ Hard Edge เป็น จี เอ็น ดี Filter ที่มีการไล่ระดับแบบแคบใช้ได้ดีในกรณีที่เส้นแบ่งขอบฟ้าเห็นเป็นเส้นตัดอย่างชัดเจน หรือในกรณีที่ถ่ายในระยะ tele โดยการใช้งานส่วนใหญ่แล้วจะมีความเข้มที่ สองถึงสาม stop ก็เพียงพอกับการใช้งานโดยทั่วไป ส่วนความเข้มที่มากกว่านั้นจะใช้เฉพาะทาง หรือสถานการณ์เฉพาะและความถนัดของแต่ละคน แบบ Soft Edge เป็น จี เอ็น ดี Filter ที่มีการไล่ระดับแบบกว้างเหมาะกับเลนส์มุมกว้างที่ใช้ถ่ายภาพทิวทัศน์ทั่วไป แบบ Reverse เป็น จี เอ็น ดี filter ที่ใช้เก็บรายละเอียดของท้องฟ้า ตอนพระอาทิตย์อยู่ใกล้เส้นขอบฟ้าโดยเฉพาะ ในขณะที่ จี เอ็น ดี filter แบบปกติจะมีความเข้มสุดจะอยู่ที่ขอบแผ่น แล้วจางลงเรื่อยๆมาตรงกลางแผ่น แต่ Reverse จี เอ็น ดี filter นั้นจะมีความเข้มที่สุดที่กลางแผ่น แล้วจางลงเรื่อยๆจนถึงขอบแผ่นจึงช่วยลดแสงพระอาทิตย์ตอนอยู่ใกล้เส้นขอบฟ้าได้ แบบสุดท้ายของ จี เอ็น ดี filter คือแบบ Center เป็น จี เอ็น ดี filter ที่ใช้เก็บรายละเอียดของภาพที่มีความสว่างที่กลางภาพโดยเฉพาะ อย่างภาพพระอาทิตย์อยู่ที่เส้นขอบฟ้าแล้ว จี เอ็น ดี filter ทั้ง Reverse และ Center เรียกได้ว่าเป็นฟิลเตอร์เฉพาะทางจริงๆ ซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันในหมู่ช่างภาพทิวทัศน์ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกเป็นหลักนั่นเอง Color Filter Warming Filter และ Cooling Filter เป็นฟิลเตอร์ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอดีตโดยเฉพาะสำหรับกล้องฟิล์ม แต่ในยุคดิจิตอลนี้นักถ่ายภาพส่วนมากนิยมใช้โปรแกรมตกแต่งภาพทำการปรับแต่งสีกันมากกว่า แต่ช่างภาพบางคนก็ยังนิยมใช้กันอยู่ คือกลุ่มช่างภาพที่ไม่ชอบตกแต่งภาพด้วยโปรแกรมที่พยายามให้จบหลังกล้องนั่นเอง Close Up Filter เป็นฟิลเตอร์ที่ช่วยให้เลนส์ปกติสามารถโฟกัสได้ใกล้กับวัตถุมากขึ้น นิยมใช้กันในการถ่ายภาพดอกไม้หรือภาพแมลงที่ตัวไม่เล็กมากเท่าไหร่ แต่ก็ให้ภาพชัดแค่กลางภาพเท่านั้น ที่ขอบภาพจะฟุ้งๆ และอัตราการขยายภาพก็ได้ไม่เท่ากับเลนส์มาโครแท้ๆ Special Effect Filter เป็นฟิลเตอร์ที่ใช้สร้างเอฟเฟกต์ต่างๆบนภาพถ่าย อย่างเช่น Star Filter ใช้สร้างประกายแฉกของแสง Bokeh Filter ที่ใช้สร้างให้ bokeh เป็นรูปต่างๆ Infrared Filter ที่ยอมให้แต่คลื่นอินฟราเรดผ่านเข้ามาในกล้องเท่านั้น ใช้สำหรับถ่ายภาพแบบอินฟราเรดโดยเฉพาะ Soft หรือ Diffusion Filter ที่ใช้สร้างเอฟเฟกต์ให้ภาพมีความนุ่มนวลชวนฝัน และ Anamorphic Filter ที่ให้เอฟเฟกต์เส้นแสงแบบเลนส์ Anamorphic ที่ใช้กันในสาย movie เป็นหลัก ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจเรื่องของฟิลเตอร์ที่ใช้ในการถ่ายภาพขาวดำโดยเฉพาะ ทั้งระบบฟิล์มและ Black and White Effect Filter ที่มีอยู่ในกล้องดิจิตอลของเราต่อ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อต่อไปกด Subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรา